ต้นโตป่าโตคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุมองสุบอน ทักทายสบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันอีกแล้วกับซ่องน้องมินนี่คือเก่ากระแมนคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ มาออกมาบ้านสวนของแม่ป้าพ่อลุงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ก็ได้เนาะ โดยเพิ่น ว่าโอ้ยมา กินปลาน้ำแม่ป้าน้ำพ่อลุงเด้อเพิ่นว่า ก็เลยออกมาพี่น้องเอ้ยมากินปูกินปลาน้ำเพิ่นเพิ่นซื้อปลามาตั้งว่าสี่ตัวบักไง แม่มินี่เฮ็ดเมนูหยังเด้เนาะ
เผาปลา
ปลาเผา
เฮ็ดปลาเผา ปลาที่เราพี่น้อง
สี่โตบักใหญ่
สี่ตัว งานนี้ต้องขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจเจ้าภาพเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โอ้พี่น้อง
โดย
ซื้อปลามาเลี้ยงช่าง
ซื้อปลามาเลี้ยงช่าง
คนปลากับสี่โต
เอ้าช่างบ่มาบ่มื้อนี้คู่หนึงนะ
บ่
เขาเจ้าไปไสปะ
มาที่มันนี่เจ้ามันงานมันสิแล้วแล้วเขาก็เลยบ่มา
เออแยกกันไปบ่
เออเขาแยกกันไปทาง
ช่างมาสี่คนมื้อนี้เพิ่นก็จัดปลาเผาให้สี่โต เฮาก็เลยอาสามาเผาให้เรา กินนำกัน
<laughs> ป้าเพิ่นว่ามาเฮ็ดแล้วก็มากินนำป้าน้ำลุงเด้อเพิ่นว่า
ว่านบ่ได้มาหิวนอน ไปเบิ่งลำเรื่องแล้วหิวนอน
ว่านนี่ไปเบิ่งลำเรื่อง เลยบ่ได้ออกมามื้อวานเฮ็ดเมนูหยังป้าวานนี่
นอนบ้านนี่กินซี้นหมู
ลาบหมู
หมู 2 โลวานนี่
แต่ยังพากันกินเบิด
มื้อนี้ปลาเผาสี่โต
สี่โตเจ้าว่า 5 โลผมจักบ่เป็นไร
ท้องนะ
ฮอดบ่ 5 โลนี่
ตัวใหญ่
มันตัวใหญ่พี่น้องนี่ ปลาบักทั่วก็ได้
ปลานี่
ไปซื้ออยู่สวนบ่มีพี่น้องเอ้ย หังก็มา ไปซื้อแล้ววัด เพิ่นเก็บหมดละ ลิ้วไปเอานำแม่น้องเมยอีก แม่น้องเมยกำลังออกขายไอติม ลิ้วไปหาเพิ่นอีก ไปเอาอยู่ลัดเอาอยู่กลางทางพี่น้องเนาะ
แล้วเดี๋ยวเพิ่นมาเอาในบ้านแต่ก็มาแต่บ้าน
ว่าไงจะมีบ่ล่ะ
นี่ไม่ใหญ่
ย่างบ่เลยย่างก็ย่างอะไรเนาะเรื่องย่างผักซองเลยเฮ้ย ไม่อยากเหลือตัวป้าตุ๊กแล้ว
เอาเตาใหญ่บ่
ใหญ่มันใหญ่
เอาบ่ สิเข้าไปเอา
เฮ้ย ใส่รถเนี่ย
ใส่รถแล้วออกมา
มาแล้วเอามาแค่นี้ไม่ได้สองถุง
จะมีบ่กระติก
กระติกใส่มีบ่
เนาะ
กระติกบ่มีผ้า
ผ้าแตก
น้อยน้อยๆ โจ้อันใส่ดี
สิพากัน
กระติกใหญ่กว่ามัน
อันนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แล้วกระติกไปของเฮานะ กระติกน้ำแข็งนะ
บ่มีก็เลย
สิเมื่อเอาใส่อีกถ่านนะ มันสิเบิดแล้วบ่ถ่านนะ ไม่ลอย เอาถ่านใส่อีกมันเนี่ย โอ้ย ถ่านกับถ่านบ่กล้านะ
บ่แล้วมันแห้งอยู่ไรเฮ้ย
ฮะ ใส่อีก ใส่อีก สิเมือเตาใหญ่บ่เนี่ย
บ่ลืมบ่
เมือเอาเตาใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เหล็กย่าง
เหล็กย่างเฮาเลย เหล็กย่างป้า มีบ่
มี
เออ
ปลาโต เครื่องดื่ม ปู่เพิ่นจัดเต็มพี่น้องเอ้ย ไปเลี้ยงสร้าง เลี้ยงลูกหลาน <laughs> โดยปู่ <laughs> ย่างอันปลาเผาหางกระสุกตัวหนึ่ง ย่ามันให้เฮ็ดใส่กล่องโฟม กล่องอันไว้ ลังไว้ กินแบบอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง เอาใบตองมาห่อ พอมินี่เมื่อเอาเตามาเพิ่ม ว้า โตใหญ่อะไรนี่ โอ้ โพดโพ ร้อยเจ้าย่างเมือกับไผ สองคนนะ พ่อเพิ่นเอาอันเครื่องดื่มไปเสิร์ฟสร้าง ปู่ซื้อเลี้ยง
นี่พี่น้องเอ้ย ไฟบ่ได้แฮงปานใดแล้วว่าแม่นลอย ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย เทียบเบิ่งฝ่ามือเฮากับปลาเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือเท่าได้เท่า ตัวละโลกว่าได้เนี่ย เป็นเต็มเตา มุดจอว่าแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่มินนี่เฮ็ดน้ำจิ้มยังอะนะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน สามรส ขอแต่อย่าเค็มนะ <laughs> เปรี้ยวหวานได้ ขอแต่อย่าเค็ม <laughs> โดย ขอได้แต่เผ็ดเปรี้ยวหวานพอ บ่เอาเค็ม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เนี่ย
แซ่บ
กินกับปลาเผาเนาะมื้อนี้
บ่มีมะนาว
โอ้ย เจ้าคือบ่เว้า
คือว่าเนี่ยดอนมี
เนี่ยดอนบ่มีมะนาวบ่
คัน โอ้ย เสียดายดิ คัน
นี่แม่ป้าว่ามีอยู่นะกระตา
นั่นนี่ได้ไง
คันฮู้ว่าอันนั้นเฮาก็เอามาแล้ววานนี่ นี่อยู่บ่ เด้ มันจะได้มีสามรส เผ็ด เปรี้ยว หวาน แต่รสชีบ่เอาพี่น้องเอ้ย เค็มนี่ไม่เอา แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ปิคนิคอยู่กลางป่าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจหลายๆ ลุงเนาะ เพิ่นซื้อปลามาสู่ลูกหลานกิน แล้วก็ทีมช่างพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดย มาเฮ็ดมากินนำกันเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกลูกบอกหลานมาเฮ็ดมากินนำกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆ เด้อเพิ่นว่ามากินนำกันพร้อม ปาดติโตพี่น้องเอ้ย
ลูกแล้วจะคนอยู่
โตหากะสุกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวที่สองกำลังสิเอาออก
แล้วก็มีเดือดแล้ว
หาในห้องบ่ นี่พี่น้องเอ้ย มุดจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ป้ากับพ่อลุงเลี้ยงปลาเผา แซ่บแน่นอน จวดจ้าด อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มสามรสเพิ่นว่า น้ำจิ้มสามรส แซ่บแน่นอน ตำบักถั่วนำแน่ว่าซั่น ตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย
ตำสองโคกเนาะ มาสิตำ
แม่มันนี่สิตำบักถั่วอีก คัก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  ตำบักถั่วกินกับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักน้ำจิ้มสามรสก็กินกับตำบักถั่ว
ใส่หยังเอ้ย ใส่ปลาแดกมันก็แซ่บแหละ ตำแบบโบราณเลย บ่มีน้ำตาล
ตำสูตรโบราณเลยบ่ แม่นหยังป่าน่ะ ลาบหมู ปาติโต หมากเล่นเพิ่นก็ได้เอามาเป็นคุเลยพี่น้องเอ้ย พู้น <laughs> คักขนาด อ้าว แซ่บแน่นอนเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นสร้างประเทศเฮือนแล้ว สิลวนเพิ่นว่า สิชวนเพิ่นลงกินปลาอยู่หนองพี่น้องเนาะ โดยว่างๆ ก่อน สิชวนเพิ่นลงกินอยู่หนองอยู่ ลุงก็ได้ ให้เพิ่นแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นซะก่อน สิโอ้สิลมเพิ่น ชวนเพิ่นลงไปกินปูกินปลาอยู่หนองเฮา
เครื่อง
ในมันได้ว่า
ใส่นำบ่ปะ
มันก็ซอยลงมา
ตัวใหญ่คักแท้เนี่ย ใกล้แล้วได้ลุงเอ้ย ใกล้ละ ใกล้ละ สุกแล้วตัวที่สองพี่น้องเอ้ย ตัวที่สามกำลังสิออก ใส่ทางหลังอยู่บ่ บ่ไหม้โพดแล้วบ่ข้างเนี่ย
เขาจะกินแล้วเขาก็จะไป
เอา ตัวที่สามกำลังขึ้นฮ้าน <laughs> โดย บ่แม่นของยูทูบเบอร์เด้อนี่นะ <laughs> ของพ่อลุงกับแม่ป้า <laughs> โดย พ่อลุงกับแม่ป้าได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นของยูทูบเบอร์เด้เนี่ย พ่อลุงกับแม่ป้าซื้อมาสู่ลูกสู่หลานกิน สู่นายช่างเพิ่นกิน สู่ช่างเฮ็ดเฮือนเพิ่นกินพี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนกำลังทาเกลือ ย่างอีกแล้วเนี่ย เอาลง เอาลงแม่มินี่
แต่ 5 โมง
โดย ปาติโทเนาะ
แต่ 5 โมงมันบ่เมื่อยเด้
คัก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 
โอเค
ได้แล้วโดนตาปากแล้ว
บ่ได้มันโดนได้
นี่พี่น้องเอ้ย
ก็ง่วยออกมาใส่
โฮมโพนะ ก็แม่นอยู่โฮมให้ผู้คักอะลี มันปัดไก่น้ำ
ปัดไก่น้ำเนาะ อยู่โฮมให้เนาะ โดย กำลังลำเลียงอาหารไปให้เพิ่นแล้วเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ยังแต่ตำบักถั่ว ปลาย่างเอาไปละสามตัว
น้ำแกงมึงเอาออกมา
เอาไปเลยได้ปะ โดย เอาไปเลย
ย่อใส่จานหน่อยอีกแล้วเนี่ย
อันนี้เราจักกับมึงเนาะ
โดย มันหลายแนวแหละป้าเอ้ย ไปแม่ยายไป ไปแม่ป้าไป มึงสิพลิกปลาไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย
อาจารย์เบื้องนี่
เห็นไหม กลับปลาไว้เนี่ย มาเด้อแม่ยายมาเด้อ มาพี่น้องเบิ่ง ใส่บ่วง เออ อยู่พี่บ่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ช่างเพิ่นก็ลงมาแต่หลังคาแล้วตอนนี้ โอ้ย โดย โดย โดย
เอามาเด้อมิน
เอาไป
หม้ออันลาบนะมิน
โอ้ย ทางนี้บ่วงไอ้ลงเลย โดย โดย ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย มุดจอมาเด้อพี่น้องมาเด้อ <laughs> เขาไปเบิ่งเจ้าของอยู่บ่ <laughs> โอ้ หน้าตาเจ้าของก็รออยู่ได้เนาะ บ๊ายบาย
เขาเบิ่งอยู่บ่
เขาเบิ่งเจ้าของอยู่เพิ่นว่าเนาะ
คนงานเลย
ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อนายช่างเอ้ย
มีงานหลายแถวนี้
ฝากเบิ่งฝากชมนะ
โอ้ย เดี๋ยวนี้เขาอยากอึดอันเงินแล้วเฮ้ย
แม่นนั่นแหละแม่ใหญ่เอ้ย อึดเงินเลยผู้ใดก็ได้
เอาไปส่ำนั้นก่อน กินเด้อ กินเด้อ
นี่พี่น้องเอ้ย
ข่อยก็บอกเด้อ บอก
ครับ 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 โดยต้องฝากไปนำได้นายช่างก็ได้เนาะ โดยฝากการฝากงานฝากเนื้อฝากตัวนั่นแหละเนาะ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
โด
ย
โทรกันก็มาแล้วผู้
ค่อยๆ ว่า เรามาเอาถ่านนะพวก
<laughs>
เขาโตเลยได้ห้ามไม้ตู้เขาสามสอง เขาเมื่อย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มินนี่
มินนี่ มาแม่ลูก
โจมใจว่ะ
อีปูฮ้องมากินข้าวแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวมา
ฮะ กาแฟแล้ว เข้มข้น โอ้ย ผู้
หมู 2 กิโล
2 กิโลกะลาบจนเบิดอีลุงก็ได้ กินจนบ่ไหวเพิ่นว่า มื้อนี่ช่างคือมาบ่ครบมื้อนี่
อันเพิ่นแบ่งทีมงานเพิ่นเวียกหลาย
โอ้ย งานเพิ่นก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย โดย โดย โดย
เป็นหยัง โอ้ เจ้าอย่างนั้น
เวียกหลายเพิ่นว่า
เบิดแล้วบ่มินจานมิน
เบิดแล้วยัง
เนี่ยนะ ฮะ ใช้แม่ป้าได้ซะ
กินไปเลี้ยงซื้อ
เดี๋ยวกินก่อนอีลุง กินก่อน กินก่อน ให้ป้าลุงกินก่อน เดี๋ยวยูทูบเบอร์เก็บภาพก่อน เก็บภาพบรรยากาศกินข้าวก่อน โอ้ย แซ่บแซ่บเพิ่นว่าเนาะ
น่าขึ้นได้เลย
ไผสิขึ้นได้
เจ้า
แน่ ปลาดอนนี่ซะคือบ่มาปะ กินพร้อมเพิ่นแน่ โดย นั่งกินแม่ป้านั่งกิน
ใช่เลย แม่วินนี่มา มาแม่วินนี่
มากิน
ไงลูก
กินปลาใหญ่ลูกมา
กินปลาใหญ่นะแม่ย่าเนาะ
ซัวมันโลนะปลา
โดย อยู่พุ้นก็มีปลานิลอยู่บ่ลุง อยู่เมืองนอกก็ได้
โอ้ เรื่องปลานี่นัมเบอร์วัน
โดย
ทุกประเภทเลยละ
ตัวใหญ่พร้อมบ่
โอ้ย
แต่เฮ็ดมันดอกบักใหญ่
ปลาคกพุดก็มี
โอ้ย ข้าวคือกระแดงแท้นี่นะ
โดย พ่อตู้เฮาตะกี้เพิ่นโทรมาหลิ้นนำ เพิ่นไปตึกเบ็ดลุง มีแต่ได้ปลาตัวใหญ่ๆ เลย
มันอันนั้นลมทางมันแหละ มันบ่ได้กระแดก
มันลม มันคือตกบ่ตกไหม
ตุ้มอยู่แล้วมันอะโจะ
เข้าไหมป้า เข้าไหม
บ่ได้ บ่ได้
เอ้า ป้าบ่ทันหิว อ้าว พี่น้องเอ้ย
มันตาก มันลมเย็นกันแล้ว
กินก่อนลุง กินก่อน ปลาสี่โต สี่โตประมาณ 5 กิโล ผมว่าลุง สี่โตอันไหน <laughs> โต หลานละว่าอันประมาณ 5 กิโล หลานว่า ปลาที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย 7 กิโลคักๆ เลย พูน เลี้ยงให้เหลือเกือให้อิ่มอีหลีเพิ่นว่า เลี้ยงสร้าง
อยู่นี่หัวบ้านนี่
อยู่หัวบ้านนี่บ่ มาหลิ้นเด้อ มาหลิ้นเด้อ มา <laughs> พี่น้องเอ้ย โดย วันที่ 10 นี่แหละนี่ วงเก่านั่นแหละ เดี๋ยวสิไปเชียร์หน้าฮ้านอีกแล้วเนี่ย คักขนาดจังวะ โอ้ย เสียดายแต่บ่มีหมู่ เชียร์หน้าฮ้าน โอ้ คักกะด้อเนาะ
มาเลย ซื้อตกไปมากินนะ ปานว่าย่านบ่พอกิน แต่ว่าให้อันหมู่กินก่อน
ป้าเพิ่นบ่ทันอยากว่าเขาไม่มาเลย เอา แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คลิปเดียวนะ ให้คลิปยาว
พอเนาะ พอเนาะ
มาเด้อป้า
ไปก่อนนะ อย่าจะนะ
โดย โดย โดย
อย่าเลย
โอ้ย
ตำนะโอ้
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ไปแม่ไปกินน้ำพอได้
แม่น้องมินนะ
ไปไว้
มาเอาน้ำมา เอาน้ำมา กินข้าวกับน้ำนี่
โดย
เข้าไปหน่อย
มาแล้ว
เรียบร้อยให้กิน
ไปไปไป แม่นไป
มาฮอดนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
ไปบุญไปย่างกันห่วย